มุกลองลองหมุนเป็นวงกลมเล็กๆซ้อนกัน ครึ่งต่อครึ่งนะ ใกล้ๆวันนี้จะสอนว่าการนวดหัวอัลตราซาวด์ เราจะนวดเป็นวงกลมซ้อนวงกลม ที่จริงซ้อนหนึ่งส่วนสามของวงกลมแรก แต่ถ้านวดแบบลากยาวกลับไปกลับมาเป็นเป็นผิดผิดวิธี ใกล้ ใกล้ส่วนมากถ้า บางคนทำไปนานๆแล้ว ลากยาวเลย
แล้วขาชานี่ขาชานี่
คล้ายๆว่า มันเร็วนะ
มันมันเกี่ยวกับอะไรอะคุณหมอ
ฮะ
ขาชานี่มันเกี่ยวกับอะไรอะ
กาชามัน ได้หลายสาเหตุสาเหตุที่ พบบ่อยก็เป็นโรคเบาหวาน ก็สองก็ปลายประสาทอักเสบ ก็สามหมอนรองกระดูกทับเส้นนะ
ข้อที่สี่ตายเลย
ก็สี่หน้าหน้าไฟปวดหน้าไฟก็ ข้อกระเบนเหน็บอักเสบ ก็ที่ห้าปวดสลักเพชรก็กล้ามเนื้อสะโพกชั้นในรัดเส้นประสาท
ข้อที่หกตายเลย